วันนี้เราติวกันแค่นี้แล้วกันนะจ๊ะ ไหนสองคนลองหาคำผันกริยาสามช่องไม่เปลี่ยนรูปให้พี่ฟังสิ
Cut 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 แปลว่าตัดค่ะ
ต้อง
Put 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 แปลว่าวางค่ะ
อืม
Let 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 แปลว่าปล่อยค่ะ
Hit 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 แปลว่าตีค่ะ
อืมเอ้าเจเจ นี่จะปล่อยให้ออมกับพี่บานเย็นเขาตอบกันอยู่สองคนเหรอแล้วเราไม่ตอบบ้างเหรอเนี่ย
เจตอบก็ได้แต่ว่าเจเจมีแค่คำเดียวนะ
ฮะ
Love love love
ผิดแล้วเจเจคำว่า love มันเปลี่ยนรูปเติม ed เข้าไปด้วย
เจเจรู้อยู่แล้วมันต้องเปลี่ยนรูปอะแต่ว่าเจเจไม่เปลี่ยนหรอกเพราะว่า ไม่ว่าจะอดีตปัจจุบันหรือว่าอนาคตเมื่อเจเจรักใครแล้วเนี่ยเจเจก็ไม่เปลี่ยนแปลงหรอก
อื้อหือจ้าพ่อสำนวน ไอ้ลิงกัง
ถึงพี่จ๋าจะบอกว่าเจเจเป็นลิงเนี่ยเจเจไม่ใช่ลิงกังนะเจเจเนี่ยเป็นลิงจักจักรักจริงๆ
เอาโอเคจ้าจ้าไปแล้ว
เจเจ เราว่าวันนี้เจเจแปลกๆนะ กำลังมีความรักหรือเปล่า
เออมันก็ไม่เชิงมีความรักหรอก เรียกว่า แอบชอบดีกว่า
จริงเหรอ เหมือนเราเลย เรากำลังแอบชอบรุ่นพี่อยู่คนนึง
แล้ว ออมชอบใครทำไมออมไม่บอกเราเลยอะ
ก็พี่เบนนี่เป็นนักบอลของโรงเรียนไง
ฮะ ไอ้ขี้เก๊กนั่นเหรอ นี่มันชอบเที่ยวป่าวประกาศว่าบ้านมันอยู่กรุงเทพทั้งที่บ้านมันอยู่ต่างจังหวัดกันดารจะตายอะ
นี่ต่างจังหวัดอะมันก็ไม่ได้กันดารทุกที่นะ ที่เจริญเจริญมันก็มี
ที่ออมแต่จังหวัดมันกันดารมากเลยนะน้ำไฟยังเข้าไม่ถึงอะและอย่างนี้ซื้อผงซักฟอกที่ต้องรอถึงวันพฤหัสอะสหกรณ์จะได้เปิด
รู้จักเขาดีเนี่ยเคยไปบ้านเขาเหรอ
นี่ออมรู้จักแยมห้องสิบหกไหมไอพี่เบนซ์เนี่ยเพิ่งบอกเลิกเพิ่งทิ้งแยมมาแล้วตอนนี้มาคบกับเอห้องเจ็ดรักกันหวานชื่นเลย
ห้องเจ็ดมีผู้หญิงชื่อเอด้วยเหรอ
ก็ไม่มีสิไอเอที่บอกเอผู้ชายไอพี่เบนซ์มันตุ๊ด
อ้าวแล้วพี่เบนเป็นตุ๊ดทำไมขอเบอร์ออมอ่ะ
ฮะ ไอพี่เบนซ์มันขอเบอร์ออมเหรอ
อืม
แต่ว่าออมคงไม่ให้ใช่ไหม
บ้าเหรอให้ไปก็น่าเกลียดตายดิ แต่เอาให้อีเมลกับ เฟซบุ๊ก ไป
ไอพี่เบนซ์มันกล้าดีไงวะ
นี่ พี่เบนเขารู้ใจเราด้วยนะ เขาจะซื้อหนังสือการ์ตูนที่เราชอบให้ดูด้วย
รู้ใจเหรออืม เล่มนี้ใช่ไหม เราก็ซื้อให้ออมเหมือนกัน
เจเจให้เราเหรอ ขอบคุณนะ แต่ว่า เรารอจากพี่เบนดีกว่า
ออม ได้ออม ได้เลย แล้วสักวันออมจะต้องร้องไห้ คนที่ร้องไห้เนี่ย มันต้องเป็นเราไม่ใช่ออม โอ้ยพี่เบนซ์บ้า เป็นใครวะ พี่เบนซ์ พี่
ไง อ้าวเฮ้ย อ้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่นี่นี่มันเลอะร้านไหมเนี่ยฮะเจเจจะเป็นอะไรของแกเนี่ยฮะ
ตีสมัยเกียรติคนอกหักเลยนะพ่อ
เกี่ยวหักหรือ นี่ พ่อส่งให้ไปเรียนหนังสือไม่ได้ไปส่งให้ไปมีรัก ถ้าเกรดแกตกเมื่อไหร่นะแกโดนดีดบ้องหูแน่ๆดีดเผื่อไว้ก่อนก็ได้ รู้สึกว่าเกรดต้องตกแน่ๆเนี่ย
เรื่องนั้นเจเจรู้แล้วนะพ่อ
เดี๋ยวเก็บซะด้วยนะ
เออพ่อพ่อพ่อเจมีเรื่องจะถามหน่อย ทำไมพ่อถึงจีบแม่ติดอ่ะ
พ่อรอไงลูก
เอาจริงๆพ่อ
โอ้โหนี่ดูถูกมากเลยนะเอาเรื่องจริงก็ได้ สมัยนั้นพ่อกับแม่เป็นเพื่อนกันไงลูก แต่แม่แกไม่ได้รักพ่อหรอก เขามีผู้ชายคนอื่น พ่อก็เลยประชด หาผู้หญิงอื่นมาคบบ้าง แม่ก็เลย มาง้อพ่อไงกลัวจะเสียพ่อไปปีกว่าเท่านั้นออกมาเป็นจ้าจ๋าเลย
ขอบคุณมากนะพ่อ โอ้โหสุดยอด
ลูกหมูเป็นตุ๊ดแล้วเหรอเนี่ย
เสร็จแล้วจ้ะพ่อ
อืม แม่จ๋า
จ๋า
ตอนแม่เก็บกระเป๋าให้พ่ออะ
อือฮึ
แม่เอาเสื้อโค้ทผ้าพันคอแล้วก็ผ้าห่มหนาๆไปให้พ่อด้วยป่ะ
จะเอาไปทำไมจ๊ะพ่อ ตอนนี้เชียงใหม่มันหน้าร้อนนะ
อ้าวก็พ่อไม่เจอแม่ตั้งหลายวันพ่อขาดความอบอุ่นนะ
พ่อก็
พ่อก็หนาวด้วยอ่ะ
อืม แม่ก็ไม่อยากให้พ่อไปเหมือนกันนะ ต้องเจ็ดวันเนี่ย
ใช่เจ็ดวันเนาะ งั้นพ่อต้องจุ๊บล่วงหน้าเจ็ดที เนาะ
นายครับ หิ้วกระเป๋าขึ้นรถเลยนะครับผม
ทำไมต้องตะโกนด้วยครับวิโรจน์ ฉากโรแมนติกฉันกับเมียเลยกลายเป็นฉากบู๊ไปเลยนะเนี่ย <laughs> เออมะนาวมายังอ่ะ
มะนาวไปด้วยเหรอพ่อ
อืมก็งานนี้เขาให้หมอกับผู้ช่วยไปด้วยไงจ๊ะ พ่อยังไม่ได้บอกแม่เหรอ
ยัง สรุปว่ามะนาวไปสัมมนากับพ่อที่เชียงใหม่
จ้ะ
อยู่ด้วยกันตลอดทั้งอาทิตย์
จ้ะ จ้ะ
ยังไม่ได้ถามครับนาย
อืม
สงสัยการไปของพ่อครั้งเนี้ย แม่ไม่สบายใจแล้วล่ะ
อืมทำไมอะแม่
มะนาวมาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอ สวัสดีค่ะคุณระดา จ้ะ
ไม่หึงก็บ้าแล้ว สวยเซ็กเอ็กแตกแหวกตัณหาซะขนาดนี้
ไอ้ปัน ฉันถามจริงเถอะ ทำไมเราไม่เอาเสื้อในจ้าจ๋าไปคืนเขาดีๆวะเรื่องจะได้ง่ายขึ้น
แกพูดมีเหตุผลงั้นแกไปคืนเขา
เฮ้ย จ้าจ๋าหาว่าฉันเป็นโรคจิตสิวะ
นั่นไง คือเหตุผลที่เราต้องมายืนตรงนี้ไง ฉันว่านะเว้ยเราต้องหาวิธีเอาเสื้อในเนี่ยไปคืนจ้าจ๋าโดยที่เขาไม่รู้ตัว ไอ้ตัวแสบนี่ก็หายตัวไปไหนก็ไม่รู้จะวานใช้สักหน่อยเนี่ยดันหายหัวไปซะอย่างนั้นน่ะ
ฉันมีวิธีแล้ว แกจำได้ไหม ตอนที่เราเคยเรียนวิชาฟิสิกส์ตอนม สี่
ฉันเรียนสายศิลป์คำนวณ
เออว่ะ งั้น ฉันจะอธิบายให้แกฟัง มันคือวิธีการหาอัตราความเร็วเฉลี่ยของการเคลื่อนที่ของวัตถุ สูตรก็คือ v เท่ากับ s ส่วน t ระยะทางหารด้วยเวลาเท่ากับอัตราเร็วเฉลี่ย
แล้วที่แกพูดสูตรมาเนี่ยแกจะทำอะไรวะ
ฉันจะดีดเสื้อในของจ้าจ๋า ให้เด้งกลับไปอยู่ที่เดิม
โอ้โหแค่ดีดเสื้อในแกจะไล่สูตรทำถ้วยอะไรเนี่ยฮะ บ้า ชอบปลาไปนี่แหละง่ายสุด
เอางั้นเหรอ
เออ ดีๆนะเว้ย
ไอ้ปันมีคนมา
อ่ะ ไอ้สองคนนี้ทำอะไรวะ ท่าทางมีพิรุธตั้งแต่ข้างล่างแล้ว
อ๋อก็พอดีผม ผมเอาไม้เขี่ยจานเคเบิลอยู่ข้างล่างแล้วมันมันไม่ถนัดนะครับก็เลยเอาขึ้นมาเขี่ยข้างบน
ใช่ครับเป๊ะเลยครับ
แล้วไม้ล่ะ
เออคือไม้เนี่ยคือเราเขียนแล้วมันยังไม่ค่อยชัดนะครับผมก็เลยคิดว่าจะให้ไอ้ธันวานะปีนขึ้นมาปรับแทนครับ รออะไรวะรีบปีนขึ้นไปสิ
ครับ การปีนนี่ไม่ยากหรอก
แล้วนี่ผ้าก็แห้งแล้วจะจ๋าทำไมไม่เก็บฮะไอ้พวกโรคจิตก็เยอะแยะไปหมด
ว่าแต่ ลุงหมงขึ้นมาทำอะไรเหรอครับ
จะมาเล็มกิ่งไม้ มันละสายไฟแล้ว
เล็มกิ่งไม้แล้วเราจะเอาคืนยังไงวะ
เออผมว่าลุงหมงอย่าเพิ่งเล็มดีกว่านะครับผมอ่านในข่าวเนี่ยเขาบอกว่าคนตัดกิ่งไม้โดนไฟดูดตาย ผมไม่อยากให้ลุงหมงตายอย่างอนาถนะครับ
ใช่
ผมก็เลยคิดว่าอยากให้ลุงหมงเนี่ยโทรแจ้งการไฟฟ้าเข้ามาจัดการดีกว่า
ครับ
มีเหตุผล แต่ยังมีพิรุธอยู่
เฮ้ย
อย่าให้รู้นะว่าแกมาก่อแกะลูกสาวฉันนะฉันยิงไส้แตกเลยนะจะบอกให้นะ
ครับ
ช่วงนี้ไม่รู้เป็นไรนิ้วงอเป็นขอเลยพร้อมกันไว้
ครับ
เฮ้ย วอนตายซะแล้วพวกเนี้ย
ได้ตายแน่ เอาไงดีวะเนี่ย